ถามนิดนึงแล้วตอนอยู่ในเรือนจำอย่างเงี้ยเห็นบอกว่ามีแฟนในนั้นด้วย เกิดอะไรขึ้นมันมันคืออะไรยังไงข้างในนั้น
แม่เข้าใจว่าว่าที่เราไปอยู่อ่ะคือเราอยู่ใน คุกผู้ชาย เรายังไม่ได้แปลงเพศนะตอนนั้นซึ่งที่เราไปอยู่เนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวและปฏิบัติตนเหมือนผู้ชายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดผมหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคือเป็นผู้ชายหมดพี่ปัน
อาบน้ำรวมทุกอย่างเข้าห้องน้ำ
อาบน้ำรวม ไม่มีห้องน้ำมันก็จะเป็นห้องน้ำเป็นบล็อกแค่ครึ่งหนึ่งเท่านี้บล็อกก็คือถ้าคุณจะแบบว่าขับถ่ายอย่างเงี้ยก็คือจะแบบว่าเป็นครึ่งหนึ่งไม่มีประตูไม่มีอะไรเลย
อ้าวแล้วคนอื่นก็
ทุกคนแบบนี้หมดไม่ว่าจะรวยจะจนก็คือติดกันอย่างนี้เลย
นั่งติดกันเหรอ
แล้วพี่คิดดูกันสิบางคนไม่ได้ลาดคนรวยดาราบางคนที่อยู่ก็คือต้องนั่งแบบนี้หมดกันหมดทุกคน พีคปะ
พีค
พีคเพราะมันคือคุกไง มันคือคุกแล้วก็อาบน้ำเราก็ต้องแก้ผ้าผู้ชายก็ต้องเห็นของเราเราก็ต้องเห็นของผู้ชาย
แต่ว่าเธอเข้าไปแบบมีหน้าอก
คือเขาแบบมีหน้าอกเลยทั้งที่เรามีหน้าอกเรามีผม เราถูกแบตเตอเลี่ยนไถในวันแรกเข้าใจแบบว่าเรารักผมตัวเองมากวันแรกเนี่ยคือจะได้ฟังก่อนว่าหนูไม่เคยเล่าที่ไหนนะเข้าไปวันแรกหนูไม่รู้ว่าผู้ช่วยที่เขาช่วยผู้คุมเนี่ยคือนักโทษด้วยกันเขาอยากจะตัดผมตั้งแต่วันแรกเลยแล้วบอกว่าหนูยังไม่ตัดตามกฎหมายเนี่ยเราสามารถยื้อได้เจ็ดวันเพราะเราจะขอประกันตัวทีเนี้ยเราขอไปเจ็ดวันใช่ไหมพอครบเจ็ดวันเนี่ยเราประกันตัวไม่ได้มันก็มาดึงเราไปตัดผมซึ่งตอนที่ดึงเราไปตัดผมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องตัดจริงๆละคือการที่ตัดผมเนี่ยคืออยู่นานแน่นอนตอนนั้นน่ะมันก็ไถผมขึ้นไปเลยผมยาวอย่างเงี้ยแม่มันก็ไถขึ้นไปถึงไปตอนนั้น้น้ำตาหนูจะไหลแต่หนูว่าไม่อยากจะร้องไห้เพราะว่าอีพวกคุมอ่ะมันอะยืนดูกันเต็มเลยผู้ช่วยผู้คุมนะยืนดูแล้วก็ขำเราอะไรเงี้ยเพราะมันรู้ว่านาราเค้กก็เลยเข้ามาในคุกมันก็ขำเราตอนที่เราตัดผมมันก็ล้อเลียนไอ้ชายเป็นยอดชายแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือเก็บแล้วก็ทำเป็น
อืม โอ อืม
alert ทุกสิ่งทุกอย่างจนเราขึ้นมาใช่ป่ะเราร้องไห้เพราะเราเสียผมเราไปอ่ะก็เลยเอาโอเคในเมื่อต้องอยู่ก็คือรับผลกรรมก็ทำไว้อืม
อืม โอเคแล้วพออยู่ในคุกปุ๊บใช้ชีวิตเป็นผู้ชายทุกอย่างแล้วเรามีหน้าอกแล้วเรามีแฟนในนั้นด้วยข้างในคืออยู่ยังไงกินยังไงทำอะไร
เออ จริงคืออย่างเงี้ยคือข้างในอ่ะ เอาตรงๆมามันคือการที่ถูกตัดอิสรภาพบางครั้งเราอยากจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็เดินไปไม่ได้พ่อแม่เราเป็นอะไรบางคนเนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตนะ คุณก็ไม่สามารถออกไปได้บางคนพ่อแม่โดนทำร้ายหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยถูกทำร้ายเนี่ยเราไม่สามารถออกไปแก้ไขตรงนั้นได้นั่นคือการถูกตัดอิสรภาพแต่เราอยู่อย่างนั้นเราต้องมีความสุขไม่ใช่ว่าเราอยู่ในคุกแล้วมันมีความสุขนะเราต้องทำให้ตัวเองมีความสุขถ้าเราไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขเราก็จะเครียดเครียดก็คิดเยอะพอคิดเยอะเกิดการฆ่าตัวตายเกิดการที่ทำให้
อืม
นักโทษบางคนคิดเยอะชอบกรีดแขนตัวเองชอบเอาพวกแบบว่าเอามือไปถูแขนเอาหัวไปไปโขกกับกำแพงเนี่ยเพราะเครียดไงนึกออกปะ
โอ้ Prime Cast with ปันปันค่ะ